สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ชมพู่บุตรร้อยเอ็ดพี่น้องเป็นคลิปที่2กับฝากพี่ฝากน้องนะครับซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะซอยกันคอมเมนต์มาอยากให้บ้านสว่างชาแนลถ่ายทำควายประเภทใดแบบใดพี่น้องก็คอมเมนต์กันมาเนาะอยู่จังหวัดอยู่ภาคใดนะครับผมอากาศบรรยากาศบ้านพี่น้องเป็นจังใดก็คอมเมนต์กันมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางอีสานเฮา ร้อยเอ็ดยโสนี่ก็บรรยากาศดีพี่น้อง ฝนก็บ่มีหนาวก็บ่คักพี่น้องก็ช่วงเปลี่ยนทานผ่านฤดูเนาะพี่น้องเนาะ ต้นปลายฝนต้นหนาวแหละพี่น้องเนาะก็อากาศประมาณนี้บ่มีแดดปานใดก็อ่ะคอมเมนต์กันมาพี่น้อง ฝากพี่น้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์มาเปิดคลิปกับ พ่อใหญ่แตะ
ควายเลี้ยงควายเลี้ยงยังบ่หลายเด้อ
ควายงามควายถือพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งเพิ่น
ก็แม่สาวนี่ล่ะมาพอมา
<coughs> สวัสดีครับพ่อใหญ่แตะ
สวัสดีครับ
ห้อยแตะใดมาเพิ่นจูงไว้นี่ถือว่าที่เด็ดเพิ่นนี่นี่
สีเด็ดถือก
ม่านบ่ท้องบ่
เด็ดชมนะบ่ท้องบ่ครบรอบ
โอ้
สาว
บ่ทันครบรอบสาว
20,000กว่าสูงเลย36
โอ้สูง136 20,000เท่าใด
23,000นี่สิเอา
23,000เสียวเพิ่นว่า
มันใกล้สิได้กันได้ล่ะมันสิเบิด
โอ้มันสิเบิดแล้วเพิ่นได้ขายหลายแล้วเพิ่นเว้าแห้งล่ะ
ครับ
<laughs> สูง136นี่พี่น้องแม่สาวนี่พี่น้องพูดอ่ะ
ขายซีล่ะ ครับนี่
ต้นโตแม่สาว
3,000จะเอาน้ำเหล้าอยู่
ผสมไว้โค้มโตไว้
23,000 ให้มันแล้ว
โอ้ พี่น้องเบิ่งเครื่องเบิ่งหางเพิ่นพี่น้อง
บ่ลางบ่ดอกหรอก
เหลืออยู่บ่หลายโตเพิ่นว่า
ยังบ่หลายยังแม่ลูกกัน
ผู้ใดสนใจก็ฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเพราะควายถือเพิ่นขายถืออีหลีเฮ้ยสูงของเพิ่นอีหลีตัวนี้
แม่ลูกสอง ถืออีหลี สูง
สูงของเพิ่นอีหลี
ลูกมันพูนแม่ลูกพูนแม่ลูกพูน
2,300 เพิ่นว่า โอ้23,000โอ้ยผมก็บอกผิด 23,000บ่
ครับสิขายหันมาสั่น
23,000สิขายหันเพิ่นว่า
ห้อง 5,000ห้องนั่น้
โอ
เพิ่นต่ออยู่เพิ่นได้บ่ได้กัน
อ๋อ 23,000 เพิ่นน่ะ
นั่นแม่ลูกลูกเถิก
ใส่นี่
23,000เหมือนกันครับสองชีวิต้
โอ
ห้อง 20,000 กว่า
สองชีวิตสองโตสองเท่าใดก่อน
23,000
23,000คือกันสองโตเด้พี่น้อง
ครับแม่กับนุ่มๆเดี๋ยวมันจอย
มันจ่อย
ครับมันบ่ได้กินหยัง
มันโค้งแน่ลูกสาวหรือลูกผู้นั่น ลูกเพิ่นลูกสาวหรือลูกผู้
ลูกตัวผู้ครับลูกผู้
อ๋อลูกตัวผู้2 3 นี่พี่น้องสองโต
23,000จะเอาจะไปเอาเข้ามาชมกล้วย
เท่านี้ได้เพิ่นว่าเพิ่นเหลืออยู่เท่านี้เพิ่นว่า23,000แม่ลูกพี่น้องนั่นเบิ่งเอาไกลๆแต่ว่าแม่โค้งแน่เพิ่นว่ามันให้ลูกน้อยอยู่มันให้นมลูกอยู่นี่ แต่ว่าที่เด็ดเพิ่นจูงไว้มันเหลือเท่านี้ขี่ล่ะ
ถือได้
ทายแล้วรับรองว่าได้ขายแน่นอน 23 เพิ่นเปิดไว้
ถ้าเจ็บอยากถือแล้วเนาะประกันบ่ลางบ่ดอก
<laughs>
เชลคู่ห้องกระโปรง
เพิ่นกำลังเบิ่งแขว
ดูที่เรา
อ้าว
เอาก็คู่ตัวหนึ่ง สอง สองมาเนี่ยนี่ สาม บัวเดียว มันคู่เนาะ
เบิ่งบ่เป็น
เออ
อ่ะพ่อใหญ่แต่เบิ่งเป็นอยู่บ่สองคู่บ่นี่ แขวบ่นี่
แคว
แขวสองคู่
พอดี พอดีพอดีแต่ดีพอดีครับพอดี
แม่นบ่แขวสองคู่อ๋อพอดีเพิ่นว่า
แขวคู่แขวคู่เขา
แขวคู่เขาเอิ้นแขวคู่เพิ่นว่าอ่ะ2 3ฝากเบอร์โทร
ครับ ถือเนาะ
ถูกแล้วครับผม
ถือพ่อเชื่อ
อ่ะ พอซื้อ
เอาไปเลี้ยงเอาเฮ็ดแนวเฮ็ดแนว 086
พอต่อรอง โอ้ครับผม 086
257
257
8413
8413
พอจะแต่ค่อยถือ
พ่อใหญ่แต่ควายถือควายงามบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานี
ในรอบปีอีก แมน
งามของเพิ่นเด้พี่น้องแม่สาวตัวนี้
งามถือพร้อมบ่ลางบ่หลอก
ถือความสูง 136 เด้พี่น้องบ่ธรรมดา
จะได้กันนั่นละ เอออีนางเพิ่นแทกให้อยู่เจ้าเพิ่นก็มาเอา
พูดอ่ะ อ๋อ
แต่มันแล้ว
ครับผมอ่ะโอเคโอเคเอ้าขอบคุณหลายๆพ่อแตะมันหมานเด้อครับผม
ครับครับครับพ่อแตะหมานดาราน้อยๆหมานน้อย้
โอ โอเคโอเคเออได้ตัวนี้ก็สิหมานหลายเนาะโอเคครับผม
ว่าท่านได้หมานได้เนาะอาจารย์เนาะ ครับครับครับ
<laughs> อ่ะเบิ่งพี่น้อง ย่างไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปอีกโซนทางพุ่น ย่างต่อพี่น้อง หาเบิ่ง พาพี่พาน้องไปหาควายงาม มาแล้วบ่หอยฟุก
ยังอยู่ครับยังบ่ได้ขายถูก
ยังอยู่บ่ พ่อไปใส่ บ่เห็นเล่าโอ้อยู่ทางเพิ่งพุ่นบ่อ่ะ ย่างต่อพี่น้องอุ้ยมาเบิ่งควายทางพี่น้อง อ่ะ อุ้ยควายเขาควายพี่น้อง ตัวผู้หรือตัวเมียป้าดเบิ่งพี่น้องเขาควายแหลมเขาควายงาม มันคือโผดไปปาดโธ่เอ้ยควายสีดำมืดพี่น้อง <laughs> เพิ่นท้องอยู่บ่ครับนี่ ท้องควายท้องนี่พี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับผม แม่บักใหญ่พี่น้องสูง130เท่าใดฮึเพิ่นวัดแล้วบ่130เท่าใด35เพิ่นว่าโตยาวอาลาดลามลึกพี่น้องต้นโตดีแข้งขาดีพี่น้อง วงเขาเพิ่นหน้าหมอท้องพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันอาบน้ำให้มัน อุ้ยพี่น้อง เพิ่นเปิดเท่าใดคือควายตัวนี้
32ครับ
โอ้ย32นี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้โอ้ยราคาถูกๆพี่น้อง เบิ่งหน้าตาต้นโต32เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ย ควายใหญ่135เพิ่นว่าแข้งขาดีต้นโตดี หางดี ขออนุญาตเบิ่งทางพี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นแต่เพิ่นบ่ได้อาบน้ำให้มัน <laughs> มันเกลือขี้ตมมา เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งถ่ายเพิ่นอุ้ยระวังระวังเขา เบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง อ่ะเบิ่งพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้32บ่32เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับ
061ครับ
061
974
974
5243
5243แม่บักใหญ่เด้อพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้ ท้องแล้วเพิ่นว่าท้องบักใหญ่เลยเนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องแม่บักใหญ่ วงเขางามต้นโตดีพี่น้องพูดอ่ะ อย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่งควายงามทางพี่น้องป้าดพอสอนได้มากพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังต่อรองพอสอน เอ้ยควายจังได๋มางามทางพี่น้อง เพิ่นอยู่ถนนบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอนุญาต
มันสิถอยเด้อจ้ารถคันนั้น
บ่ อุ้ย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  โอ้ยพอสอนได้มามื้อนี้สองตัวมีแต่งามพี่น้องเอ้ยเบิ่งควายเพิ่นเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นอยู่ถนนพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง อ่ะ เพิ่นมาอยู่ถนนเดี๋ยวให้เวลาเพิ่นจักหน่อยพี่น้อง สิท่าเบิ่งควายงามเด้อพี่น้องจะว่ายืนอยู่กลางถนนมันอยู่ถนนพี่น้อง แถวนี้เป็นถนนอ่ะเบิ่งถนนเด้พี่น้องถนนทางผ่านก็เลยบ่ทันกล้าถ่ายเพิ่นย้านเพิ่น อันนี้อยู่พี่น้องเนาะ อ่ะ รถเพิ่นสิไป นำเพิ่น ขออนุญาตครับผม อัน ลืมเบิ่งตัวละแม่หรือผู้
ตัวผู้จ้ะ
ตัวผู้อุ้ยเบิ่งวงเขาตัวผู้พี่น้อง หน้าตาตนโตหล่อครับพี่น้องงามงามอ่องข้อชัดเจนเลยพี่น้องสีสันเนาะสีงามเนาะพี่น้องเบิ่งเพิ่น สูงประมาณ130ได้อยู่บ่สูง
เท่าใดนะจ๊ะเกือบอยู่
บ่เกือบเนาะสูสีเลยเพิ่นว่าหางงามพี่น้องท้ายงามตนโตดีดีพี่น้องพูดอ่ะ พูดอ่ะงามพี่น้อง หล่อขนาดเลยพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง หล่อสวย เพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮึ39เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค้าอย่างเดียวเด้พี่น้องราคานี่ อุ้ยพี่น้องต้นโตดีดี วงเขางามหน้าตาหล่อ39เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เพิ่นมาจากไสฮึ
โพชัยค่ะ
โพชัยร้อยเอ็ดเนาะขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับ
087
087
2241
2241
004ค่ะ
004 ผู้น้อยสายพันธุ์ดีสายพันธุ์รับรองว่าเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายบ่อายผู้ใดพี่น้องมันงาม39เพิ่นเปิดไว้ถึกๆพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม มันกำลังต่อรอง กำลังต่อรองกันเนาะเดี๋ยวสิมาหาเด้อจังหน่อยสิมาหา เอาพี่น้อง รถกวนพี่น้องบ่เลยบ่ทันได้นี่ รถก็หลายหลายพี่น้อง รถหลาย เพิ่นกำลังนี่อยู่ ควายพ่อสอนกำลัง เพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะเดี๋ยวสิมาหาพ่อสอนอยู่ อุ้ยมาเบิ่งทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศควายงามทางพี่น้อง <laughs> อ่ะมาเบิ่ง งามควายงามเพิ่นเดี๋ยวให้เพิ่นนี่ก่อนพี่น้องมันอยู่ทางรถมาเนาะพี่น้องควายงามหลายเด้พี่น้องแต่ว่ามันอยู่ทางรถ ตัวนี้ก็งามเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นรถเพิ่นกำลังออกพี่น้อง งามดีพี่น้องพูดอ่ะ ให้นิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิขออนุญาตเพิ่น อุ้ยควายงามพี่น้อง รถก็หลายควายก็หลาย ห้อยฟางก็หมานไปไปห้อยฟางไปไป <laughs> หมานละได้สีบ่สุดตัวล่ะ
ไปแล้วตัวนี้
ไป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 
รถผู้ใหญ่
ไปไปผู้ใหญ่เพิ่นว่าไปไปไป
มึงเบิ่งมึงไล่มา
<laughs> <laughs> ไล่ไปไล่ไป โอ้ยพี่น้องรถได้เดียวดิหาจังหวะอยู่นะพี่น้องขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะเพราะว่ารถมันหลายพี่น้องเนาะ ไปไปไปตีไปลูกตีไป โอ้ยเพิ่นไล่ควายพี่น้องเพิ่นเสียอนุญาตบ่มันแม่สาวงามพี่น้อง ต้นโตดีดีพี่น้องพูดอ่ะบักงาม เอาขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง <laughs> อ่ะเพิ่นยังยากอยู่พี่น้องเดี๋ยว ไปเบิ่งควายงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องผู้น้อยงามงามพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้ให้เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อน โอ้มาเบิ่งควายน้อยงามพี่น้องสวัสดีครับขออนุญาตผู้น้อยลูกผู้ใดหือ
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญพี่น้องอุ้ยเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอด อุ้ยสีสันสีดอกเหล้างามงามพี่น้องหน้าหมอท้องชัดเจนเลยผู้น้อยเด้พี่น้องแข้งขาดีดี โอ้ยเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ได้เพิ่นเบิ่งเตี้ยละพี่น้องพูดอ่ะแข้งขาตนโตสีสันพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเบิ่งเอาพูดอ่ะ งามผู้น้อยตัวนี้งามพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮะ
เปิดไป35ครับ
35 35,000พี่น้อง ราคานี่พี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องว่าคู่น้อยงามงามเพิ่นมาจากไสฮะ
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ควายงามกาฬสินธุ์พี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
093
093
781
781
0199
0199ผู้น้อยงามพี่น้องสายเก่าเจริญเพิ่นว่างามอีหลีพี่น้องโอเคอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันหมานครับผม รถถอยรถถอยไปไปไปโอ้ยรถหลายพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สามารถหลายเลย โอ้บ่ โอ้รถหลายดี รถเพิ่นบ่ติด อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มันควายงามจากไทยแต่ว่ารถมันหลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ของพ่อสอนเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่รถหลายแฮง มาเบิ่งห้อยเอ สวัสดีครับขออนุญาตครับผม มาแน่แล้วบ่มื้อนี้
ยังเลยครับ
ยังบ่ถ่ายทำแล้วบ่
ยังครับ
ยังบ่โอ้เอาขายแล้วจึงไปถ่ายทำ บ่าวสุริยาพี่น้องซอยกันติดตามให้กำลังใจห้อยเอเพิ่นเป็นผู้แอดมินถ่ายทำช่วงนี้พี่น้องเอ้าควายน้อยเพิ่นงามพี่น้องนำถ่ายเพิ่น
ลูกสาวก็เจริญครับ
ลูกสายเก่าเจริญนี่พี่น้องพูดอ่ะลูกสาวเก่าเจริญอ่องข้อชัดเจนตนโตหน้าตาหน้าหมอข้อท้องชัดเจนเลยพี่น้องยืนดีสูงเท่าไหร่ห้อย
สูง129ครับ
129ความสูงเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งทางพี่น้องงามเด้พี่น้องเบิ่งที่ล่ะเบิ่งคักๆพี่น้อง
12 เดือนครับ
ควายหัวตา12เดือนเพิ่นว่าสายเก้าเจริญพี่น้อง ต้นโตดีอุ้ยถ่ายงามพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นงามงาม เบิ่งเตี้ยพี่น้องของห้อยเอเพิ่นเปิดไว้เปิดกระถูกๆพี่น้อง อ่ะขออนุญาตห้อยเอ เบอร์โทร
099ครับ
099
040
040
1001ครับ
1001
เปิดไว้85,000ครับ
85เพิ่นเปิดไว้พี่น้องก็ลืมถามราคา โอ้ยห้อยเอดีเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์เพิ่นก็เลยท่วง85โอ้85ห้องไว้ต่อรองได้ แต่ว่างามพี่น้องแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์อนาคต12เดือนควายงามขนาดนี้พี่น้องสุดยอดสุดยอดเพิ่นผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมันมาหน่อย อ่ะมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งพี่น้องทางพี่ ควายงามหลายพี่น้องแต่ว่ารถเพิ่นก็กวนพุ่นนะ รถกวนแห้ง อ่ะ
ตะกี้มันสูง141แต่วันนี้มันมั่นไงมัน
มาเบิ่งควายงามอีกตัวหนึงพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันตัวใดงามเพิ่นก็ต่อรอง เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคุณพี่น้องโอ้ผู้ตัวนี้ก็งามพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ สาย ผู้ ปาดหน้าพี่น้องหน้าหมอทองชัดเจน พอพันได้ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม ผู้น้อยเนาะ แม่นบ่ เบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องวงเขาควายงาม หน้าหมอทองเขากว้างเปิดกว้างเขาเพิ่นพี่น้องกระบาลใหญ่หน้าหมอทองแข้งขาใหญ่พี่น้องแข้งขาใหญ่ พอพันอย่างเดียวเด้พี่น้องซ้ายได้เหรอ แม่ หรือ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เอาบ่เป็นหยังแต่ว่าผู้งามพี่น้องอ่ะ ให้เพิ่นต่อรองพี่น้อง อ่ะงามของเพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองอ่ะ เพิ่นถือไว้กัน โอ้ยมาเบิ่งของห้อยไผ่บัด บักผู้น้อยของห้อยไผ่ ขออนุญาตห้อยไผ่ สายเผือกงามงามพี่น้องตนโตเพิ่นงามคักบ่เป็นเสือกปานใด แต่ว่างามพี่น้องอุ้ยตนโตดีดีมันว่าแต่ได้เข้าเพิ่นว่ามันบ่ทันเป็นเสือกปานใด เนื้อหนังดีตนโตดี สีสันดีพี่น้อง ใสหม่องๆเขากะแจวเล็บกะแจวเพิ่นว่าพึ่งเพิ่นพึ่งใส่เข้ามันก็บ่ทันเป็นปานใดห้อยไผ่เปิดไว้เท่าใด35เพิ่นเปิดไว้เบิ่งแค่เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องท้ายงามๆ35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาต่อรองของเพิ่นห้อยไผ่จากพรสวรรค์ฟาร์มพี่น้องได้มาผู้น้อยสายเผือกงามๆพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร 082 929 9412ห้อยไผ่สารคามพรสวรรค์ฟาร์ม35เนาะเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมีแต่ควายงามๆพี่น้องแต่ว่ารถหลายต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง ชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี